สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับรถที่เรามาให้ชมนะครับ เป็นในรูปแบบรถบัสนะครับ คันนี้นะครับ จากแบรนด์ TOMICA นะครับ ลายข้างรถก็สีสันสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ลายข้างรถเห็นไหมเขียนไว้ว่า TOMICA บัสนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูรายละเอียดกันสักหน่อยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับกระจกนะครับเป็นสีชานะครับ ไฟหน้าจะมีแต้มเป็นสีเงินมานะครับตัวนี้ตัวรถนะครับท้องรถเป็นสีฟ้าครับ แล้วก็ลายข้างเห็นไหมครับเป็น TOMICA บัสนะครับตัวนี้ ด้านบนนะครับส่วนที่เป็นสีขาวตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับ ตัวรถเป็นโลหะนะครับ ด้านหลังครับเขียนเหมือนเดิมครับ TOMICA บัสครับ ครับ ตัวรายละเอียดด้านในนะครับก็มีให้เห็นเป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะรถนะครับ ด้านหน้านะครับมีเบาะคนขับนะครับมีทางขึ้นลงนะครับ ครับ ลายเขาสีสันก็สวยงามนะครับคันนี้ นะครับตัวนี้มาล้อนะครับ ใช้ได้ครับ แกนล้อตรงครับไม่งอครับ นะครับ มาดูทางด้านล่างกันบ้างนะครับท้องรถด้านหน้ามีเป็นบอกสายนะครับ มีทางนี้บอกนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ใต้ท้องรถนะครับคันนี้เป็นรถอะไรครับตัวนี้นะครับ เป็น TOMICA ครับปี 2002 ครับ โทมี่ครับ MITSUBISHI FUSO AERO STAR นะครับ number 93 ครับสเกล 1/141 นะครับ ตัวท้องรถเป็นพลาสติกสีฟ้านะครับตัวนี้นะครับ พลาสติกสีฟ้าใต้ท้องรถนะครับจะมาถึงด้านหน้านะครับเป็นกันชนหน้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นกันชนหลังด้วยนะครับ ครับก็ สำหรับรถบัสนะครับ MITSUBISHI FUSO AERO STAR คันนี้นะครับรายละเอียดก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับผมจะเอารถอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับยังไงก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ